สวัสดีครับผมอาร์มจาก 99JSK นะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านลูกค้าที่ใช้เครื่องตัดหญ้าข้ออ่อนอยู่เริ่มมีอายุขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็ต้องยอมรับตามตรงว่าเครื่องตัดหญ้าข้ออ่อนน่ะ มันมีน้ำหนักที่เยอะก็แล้วแต่รุ่นนะครับก็สตาร์ทตั้งแต่10กิโลขึ้นไป11กิโล12กิโลก็แล้วแต่รุ่นนะครับก็อยากจะหาเครื่องตัดหญ้าที่น้ำหนักเบาๆใช่ไหมครับสำหรับตัวผมเองนะครับวันนี้ที่ผมมานำเสนอเนี่ยเป็นเครื่องตัดหญ้าที่เขาใช้เครื่องยนต์ Honda GX25 นะก็จะเป็นเครื่องยนต์4จังหวะขนาด 25 cc นะครับขนาด1แรงม้าครับมาพร้อมกับก้านตัดหญ้าก้านอ่อนก้านตัวนี้เป็นก้านที่ผลิตและประกอบในประเทศไทย 100% แล้วก็บอกเพลาตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าตัวนี้จะเน้นในเรื่องของการงานตัดหญ้ามากกว่าไม่ได้เน้นในเรื่องของการต่ออุปกรณ์เสริมต่างๆได้เพราะกระบอกเพลาเขาจะเป็นกระบอกเพลาตัว24 มิลมันจะไม่สามารถใส่อุปกรณ์เสริมอย่างเช่นพวกชุดหัวพรวนดินโค้งดูดน้ำได้นะครับตัวนี้จะเน้นน้ำหนักเบาเน้นให้เบาไว้ก่อนนะครับแต่มันจะเน้นในเรื่องของงานตัดหญ้าสำหรับชุดใบตัดหญ้าต่างๆนะครับที่สามารถใส่ได้ก็อย่างเช่นใบบางตอตัวนี้สามารถใส่ได้ถึง12 นิ้วด้วยกันนะครับไม่ควรเกินกว่า12 นิ้วนะฮะใบวงเดือนสามารถใส่ไซส์ขนาด255 มิลหรือว่าไซส์10 นิ้วได้หรือว่าจะเป็นไซส์8 นิ้วก็ได้นะครับในส่วนของกระปุกเอ็นตัดหญ้าต่างๆสามารถเลือกใส่ตามความชอบของแต่ละท่านได้เลยนะสำหรับท่านที่ไม่เคยใช้งานเครื่องตัดหญ้าข้ออ่อนนะครับผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานให้ทุกท่านนะครับอย่างน้ำมันเครื่องเองอ่ะควรที่จะใช้เป็นน้ำมันเครื่องยนต์ที่เป็นของมอเตอร์ไซค์ก็ได้4จังหวะก็ได้เบอร์เกรด30 หรือ 40 ก็ได้นะครับปริมาณการเติมน้ำมันเครื่องเนี่ยคือจริงๆแล้วเขาก็จะบอกมาจากโรงงานว่าอยู่ประมาณ90 ซีซีใช่ไหมครับแต่บางทีเราอาจจะไม่ได้มีที่ตวงนะครับมันอาจจะไม่สะดวกในการตวงเทคนิคของผมคือการที่เราเติมน้ำมันให้มันปิ่มขึ้นมาขอบเกลียวด้านบนครับอย่าพยายามตะแคงเติมนะครับเพราะการตะแคงเครื่องเติมมันหมายถึงการที่น้ำมันมันสามารถที่จะเติมเข้าไปได้เยอะๆนะครับวิธีการเติมแบบนี้เป็นวิธีการเติมที่ผิดนะครับเราจะต้องตั้งเครื่องให้ขนานกับพื้นแล้วค่อยๆเติมไปเรื่อยๆให้มันปิ่มขึ้นมาแค่นั้นคือจบการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับรูเติมน้ำมันกับรูถ่ายจะเป็นรูเดียวกันระยะเวลาการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องถ้าเราใช้เครื่องตัดหญ้า Honda GX25 ข้ออ่อนตัวนี้เป็น ครั้งแรกนะครับควรที่จะเปลี่ยนถ่ายที่ 10 ชั่วโมงแรกของการใช้งาน ครั้งต่อไปนะครับจะต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆ 50 ชั่วโมง การใช้งานไม่ควรที่จะเกินหรือว่าขาดกว่านี้นะครับเพราะไม่อย่างนั้นอาจจะทำให้เครื่องยนต์เราเสียหายได้ ในส่วนของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับสามารถใช้เป็นตระกูลน้ำมันแก๊สโซฮอล์95 ได้ หรือว่าน้ำมันเบนซินแท้ได้ ถ้าหาได้คือน้ำมันเบนซินแท้ดีที่สุด ถ้าหาไม่ได้ใช้ตระกูลแก๊สโซฮอล์ได้ครับวิธีการใช้งานของตัวเครื่องตัดหญ้า Honda GX25 ตัวนี้นะครับวิธีการใช้งานไม่ได้ยากเลย เราก็เติมน้ำมันเครื่องขึ้นไปให้ได้ขอบเกลียวด้านบนนะครับพอเราเติมน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเติมน้ำมันเชื้อเพลิงน้ำมันเชื้อเพลิงเราก็ลองเลือกเอาเราจะใช้เบนซินแท้หรือเราจะใช้แก๊สโซฮอล์ก็แล้วแต่ความสะดวกของท่าน หลังจากนั้นมันจะมีลูกยางกดน้ำมันอยู่ด้านล่างใต้คาบูนะครับเราก็กดปั๊มปั๊มไปสักประมาณ 10 ทีก็ได้นะครับให้เรารู้สึกว่าน้ำมันมันเต็มถ้วยตัวนี้แล้วนะครับพอมันเต็มแล้วเสร็จปุ๊บเราก็ดันโช้คขึ้นมาด้านบนพอดันโช้คขึ้นมาด้านบนเสร็จแล้วนะครับเรามาดูสวิตช์สตาร์ทให้สวิตช์สตาร์ทที่ก้านตัดหญ้านะครับให้มาอยู่ตำแหน่งกดดันลงมาข้างล่างนะครับให้อยู่ตรงตำแหน่งสตาร์ทแล้วเราก็ดึงสตาร์ทปุ๊บพอมันติดหรือว่าทำท่าจะติดนะครับให้เราดันโช้คสีเทาๆลงนะครับดันโช้คลงแล้วเราก็ดึงสตาร์ทอีกทีหนึ่งนะครับเราก็เป็นอันใช้งานได้เทคนิคของผมคือควรที่จะวอร์มเครื่องสักประมาณ1นาทีครึ่งถึง2นาทีประมาณนี้ก่อนที่เราจะเริ่มใช้งานหลังจากที่เรา เลิกใช้งานแล้วนะครับวิธีการดูแลรักษาคือการที่เราถ่ายน้ำมันออกจากถังน้ำมันให้หมดนะครับแล้วก็ปั๊มไล่น้ำมันออกจากคาร์บูเรเตอร์ให้หมดนะครับสำหรับท่านที่ใช้น้ำมันแก๊สตระกูลแก๊สโซฮอล์95 พวกนี้นะครับแต่ถ้าท่านไหนที่ใช้น้ำมันเบนซินแท้นะครับก็ไม่ต้องถ่ายก็ได้ก็คาทิ้งไว้อย่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นี่คือเป็นน้ำมันที่เกรดดีนะครับไม่ได้ทำร้ายในชุดระบบคาร์บูเรเตอร์พวกสายน้ำมันของเรานะครับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเราก็เทตัวถ่ายได้เลยนะครับแล้วก็อย่างหัวเกียร์ตัดหญ้านะครับหัวเกียร์ตัดหญ้าควรที่จะต้อง แกะออกมานะครับอัดจระบีที่หัวเกียร์ด้านในนะครับเวลาที่เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยเราควรที่จะอัดจระบีที่หัวเกียร์นะครับทุกๆครั้งที่เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับควรจะทำทุกครั้งเลยไม่ควรที่จะปล่อยปละละเลยในเรื่องของหัวเกียร์นะครับก็มีความสำคัญไม่ได้แพ้กับตัวเครื่องยนต์เลยนะครับดังนั้นเราควรที่จะต้องดูแลให้สม่ำเสมอนะครับไปครับเดี๋ยวผมจะพาไปลอง test ประสิทธิภาพให้ทุกท่านชมกันว่าประสิทธิภาพในการใช้งานสำหรับเครื่องยนต์ขนาด CC น้อยๆแบบนี้นะครับงานตัดหญ้าเนี่ยมันยังสามารถตัดหญ้าได้ดีขนาดไหนแล้วก็สามารถตัดหญ้าได้ประมาณไหนยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปท้ายคลิปให้ทุกท่านชมกันดีกว่าครับ